จอดพักลงครับ พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้อยู่พังงาครับ จังหวัด ลอยเขายังสวยๆเลยผมจอดพักรถนะครับ มาจากภูเก็ตพ่อแม่พี่น้อง โอ้สวยดีภูเขาจังหวัดพังงา ด้วยโอ้ เดี๋ยวปล่อย ลมก่อนนะ ออกมาจากภูเก็ต ไอ้ สี่โมงครับตอนนี้ห้าโมงครับอยู่จังหวัดพังงาครับ โอ้จังหวัดพังงาอย่างสวยครับมีแต่เขาภูเก็ตก็สวยเหมือนกันเป็นทะเล โอ้ ดูว่าภูเขาพังงาอย่างสวยครับ เดี๋ยวรถผมเลย ดูว่ามืออย่างงามเขา เออ อันนี้ไหนเป็นสวนสาธารณะเขาแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้สวยสวยสวย ผมก็จอดพักรถนี่นะครับวิ่งประมาณ จากภูเก็ตมาพังงาไม่รู้ว่ากี่โลนะครับแต่ผมก็ว่าไกลเติบอยู่แล้ว ก็จอดพักไว้ไงวิ่งชั่วโมงหนึ่ง นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องอาชีพรถล่อง มันก็ได้ไปไหนมาไหนก็ได้เที่ยวเลยครับมันก็มีชีวิตชีวาได้พ่อพี่น้องไง โอ้ยอย่างสวย สวยจริงครับเขาพังงา ล้อมรอบไม่แต่เขาอันนี้ตัวเมืองพังงาเลยครับพ่อพี่น้องด้วยอย่างสวยเลย ไฟแดงจะไปตะกัวป่าครับ ว่าอย่างสวยเขา โอ้ยเห็นเรานึกถึง เขาใหญ่ก็บ้านในวังน้ำเขียวด้วย โอ้สวยครับเขาพังงาครับด้วยนี่นี่ก็เขาอะ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องเองไป ไปเที่ยวด้วยไปตะเขา นี่แหละครับไปไหนมาไหนก็ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องพ่อแม่พี่น้อง ว้า ดูวิวเด้อดูวิวเด้อ สวยไหมล่ะ มันก็หายเหนื่อยนะพ่อพี่น้องเห็นธรรมชาติเราก็หายเหนื่อยนะครับพ่อพี่น้องด้วย สวยงามเลยครับพ่อพี่น้องด้วย รถผมไม่สวยหรอกธรรมชาติสวยกว่ารถอีก <laughs> โอ้ยหายเหนื่อยเลยพ่อพี่น้อง ดูด้วยรถอย่างไร สวนสาธารณะก็มีคนออกกำลังกายโอ้อย่างดีเลยพ่อพี่น้อง โอ้ทุกวันนี้อายุมากแล้วก็อยากจะอยู่กับธรรมชาติแหละพ่อพี่น้องเอ้ย นี่ครับถ้าใคร ว่างๆไปภูกงภูเก็ตหรือมาเที่ยวภาคใต้ก่อน ไอ้ได้งานมานะครับไม่ใช่ว่ามาเที่ยวภูพิษได้งานมาก็แวะจอดถ้าเองไม่มีงานวิ่งอะไรเองก็รีแลกซ์ไปพ่อแม่พี่น้อง มันก็ได้บรรยากาศด้วยพ่อพี่น้องนะ ด้วย วิวอย่างสวยจริงครับเนี่ย นี่ครับเก็บภาพมาฝากครับ มาจากภูเก็ตกำลังจะกลับ ไป ห้องแล้วครับพ่อพี่น้องโอ้ไกลอยู่ ระยะทางอีกประมาณเจ็ดแปดร้อยโลอะฉันมันถึงค่อยๆไปเอาดอกผม แหละงานถึงวันอังคารแหละครับ โอ้ถ่ายมุมไหนก็สวยเลยวิวได้ครับพ่อแม่พี่น้องวิวได้วิวได้ ไม่ใช่ว่ารถได้ไม่ใช่ action รถได้แต่ว่า วิวเด้อวิวจังหวัดพังงาสวยจริงๆครับพ่อแม่พี่น้องสวยสวยผมว่าสวย ยิ่งแต่กลางคืนเด้อไฟโอ้ยอย่างงามเลย โอ้ นี่แหละครับจังหวัด ประเทศไทยมีดีทุกจังหวัดครับพ่อพี่น้อง อยู่ที่เราจะค้นเจอไหมแค่นั้นแหละพ่อพี่น้อง นี่ครับเองก็เปลี่ยนบรรยากาศ นี่ครับนี่แหละชีวิตลองไม่มีอะไรนะครับพ่อพี่น้องผมก็ชอบกันนี่นะครับรีแลกซ์ไปเรื่อยๆเอาดอก นี่ครับเก็บภาพบรรยากาศมาฝากด้วยพ่อพี่น้อง กับ เขาจังหวัดพังงาสวยจริงๆครับสวยสวย นู่นมองไปไกลก็เป็นตะเขาครับนู่น เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะพยายาม ไอ เก็บภาพแบบนี้มาฝากนะพ่อพี่น้องเลย แมทเจลก็ติดรถติดเรือไปได้ด้วยพ่อพี่น้องไปไหนมาไหนก็อย่าลืมนะครับพ่อพี่น้องเองลืมไม่ได้ครับต้องทำให้มันเป็นกิจจลักษณะเป็นประจำ สุดท้ายนี่ใครกำลังเดินทางไกลๆก็เดินทางด้วยความปลอดภัยด้วยพ่อพี่น้องส่งไปเลยครับ ดูแลสุขภาพตัวนี้ด้วยพ่อพี่น้องพ่อแม่พี่น้องจากผมสายชนโก้ฟูเร็วคือเก่า สวัสดีครับสำหรับการชม สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าเด้อพ่อพี่น้องเลย